ลองนึกภาพว่ามีลูกบอลร้อนๆขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ภายในโลก มันลอยอยู่ในมหาสมุทรโลหะหลอมเหลว และลูกบอลนี้หมุนไปตามแกนของมันด้วย แต่มันเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าส่วนอื่นๆของโลก นี่เองคือลักษณะของแก่นโลก โลหะแข็งทรงกลมนี้เป็นแก่นโลกชั้นใน และมีความหนา หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร นั่นคือระยะทางโดยประมาณระหว่างนิวยอร์กไปถึงชิคาโก โดยทั้งหมดประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิลร้อน แก่นโลกชั้นนอกคือมหาสมุทรที่หลอมละลาย ถ้าต้องการไปถึงชั้นนี้ คุณจะต้องขุดอุโมงค์ลงไปใต้พื้นโลกที่มีความยาวประมาณ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่คุณคงไม่อยากไปที่นั่นหรอก เพราะมันเป็นจุดที่ร้อนที่สุดในโลก โดยมีอุณหภูมิแกนกลางถึง หกหมื่นหนึ่งพัน องศาเซลเซียส ร้อนกว่าอุณหภูมิพื้นผิวของดวงอาทิตย์ซะอีกสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างเกี่ยวกับแก่นโลกชั้นนอกก็คือแรงโน้มถ่วงในชั้นนี้มากกว่าที่พื้นผิวโลกถึงสามเท่า นั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถหาทางเข้าไปอยู่ใกล้มันได้ และคุณขว้างก้อนหินลงไปตรงนั้น มันจะตกลงมาเร็วกว่าปกติถึงสามเท่า มันจะหนักมากขึ้นสามเท่า และคุณจะหนักมากขึ้นถึงสามเท่า แต่เรื่องนั้นจะไม่ได้มีผลกับคุณมากนัก และอีกไม่นาน สิ่งที่แย่กว่านั้นก็จะเกิดขึ้น การใช้ชีวิตอยู่ในแกนโลกจะตรงข้ามกับการใช้ชีวิตอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติอย่างแน่นอน และมันจะยากกว่าการใช้ชีวิตบนพื้นผิวโลกอย่างมาก มันคงเป็นเรื่องยากที่คุณจะถือส้อมไว้ในมือ เพราะลองคิดดูว่ามันจะหนักแค่ไหน การทานอาหารมื้อเที่ยงจะกลายเป็นความท้าทายอย่างมาก แค่จับปากกาเขียนบนกระดาษ หรือกดแป้นพิมพ์บนคอมพิวเตอร์ อาจทำให้คุณเหงื่อแตกได้ แต่ถ้าคุณเคยชินกับชีวิตแบบนี้ เราก็จะแข็งแรงขึ้นมาก มนุษย์เรียนรู้ที่จะใช้ความร้อนจากใต้พื้นผิวโลกเพื่อเป็นแหล่งพลังงาน บริษัทบางแห่งใช้พลังงานนี้เพื่อสร้างไอน้ำจากน้ำร้อน ไอน้ำนี้ใช้ในการขับเคลื่อนกังหันที่ผลิตไฟฟ้า ถ้าแก่นโลกเย็นลงและความร้อนนั้นหายไป ไฟฟ้าประเภทนี้ก็อาจมีราคาสูงมาก บางภูมิภาคของโลกอาจจะมืดมาก เนื่องจากผู้คนกลับไปใช้เทียนและไฟเพื่อให้แสงสว่างในตอนกลางคืน และคุณอาจจะต้องลืมเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าไปได้เลย เพราะการชาร์จแบตอาจมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สิ่งเหล่านี้อาจมีราคาสูงขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่เราจะกังวลน้อยที่สุด เดี๋ยวก็รู้ว่าเพราะอะไร การหมุนของแก่นโลกร้อนทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลก สิ่งนี้เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันโลกของเราจากดวงอาทิตย์และอวกาศ ถ้าสนามแม่เหล็กโลกหายไป รังสีจากดวงอาทิตย์และรังสีคอสมิกจะทะลุผ่านชั้นบรรยากาศลงมา ซึ่งจะส่งผลให้กระแสไฟฟ้าเกิดความไม่เสถียรเป็นอย่างมาก ไมโครเวฟ ทีวี กาต้มน้ำ ไฟจราจร และคอมพิวเตอร์อาจเกิดความเสียหายได้ หน้าจอโน้ตบุ๊กหรือมือถือของคุณจะเปิดปิดเองได้ วิดีโออาจจะค้าง และแบตเตอรี่อาจหมดได้ในไม่กี่วินาที ดาวเทียมจะหยุดทำงาน ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีระบบ จี พี เอส ให้พึ่งพาอีกต่อไป บอกลาการนำทางด้วยแผนที่ในมือถือของคุณได้เลย อุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณวิทยุก็จะหยุดทำงานเช่นกัน คุณจึงไม่สามารถโทรออกหรือส่งข้อความได้ แม้ในตอนนี้ที่สนามแม่เหล็กของเรายังคงทำงานปกติ แต่ลมสุริยะก็ยังสร้างพายุแม่เหล็กที่รบกวนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และส่งผลต่อสุขภาพของผู้คนได้ บางคนมีความรู้สึกไวมากต่อพายุนี้ และอาจรู้สึกปวดหัวมากได้ ถ้าสนามแม่เหล็กหายไป ทุกคนบนโลกนี้พร้อมกับสัตว์จำนวนมากจะปวดหัวอย่างรุนแรง นักวิทยาศาสตร์จะต้องประดิษฐ์หมวกกันน็อกแบบพิเศษเพื่อป้องกันผู้คนจากการสัมผัสกับพายุแม่เหล็ก ถ้าแก่นโลกเย็นลงและคุณหลงทางในป่า คุณจะหาทางกลับบ้านได้ยากมาก แม้จะใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้ซับซ้อน ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากการหมุนของแก่นโลก เข็มทิศของคุณจะไม่แสดงทิศทางอีกต่อไป ว่าทิศไหนคือทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก หรือทิศตะวันตกคุณจะเห็นนกบนท้องฟ้าเริ่มแตกตื่น พวกมันไม่รู้ว่าเมื่อฤดูหนาวมาถึง มันควรจะบินไปทิศทางไหน เพราะจะไม่มีทิศใต้อีกต่อไป ในความเป็นจริงจะไม่มีสัตว์ชนิดใดทำการอพยพได้อีกแล้ว อุปกรณ์ระบุตำแหน่งบนเครื่องบินจะหยุดทำงานเมื่ออยู่บนฟ้า นั่นแปลว่าจะไม่มีการเดินทางทางอากาศอีกต่อไป จนกว่ามนุษย์จะค้นพบวิธีใหม่ในการนำทางได้ แต่เดี๋ยวก่อนสิ เราต้องคิดในแง่ดีไว้สิ เพราะที่นี่คือช่องชีวิตสดใส คุณไม่จำเป็นต้องไปที่ขั้วโลกเหนือเพื่อดูแสงเหนืออีกต่อไป เพราะแสงเหนือจะปรากฏขึ้นทุกที่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากอนุภาคที่มีประจุของดวงดาว จะลอยเข้าไปในกระแสแม่เหล็กที่ทอดยาวจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้ แต่กระแสแม่เหล็กนี้จะหายไปถ้าแก่นโลกเย็นลง และอนุภาคต่างๆจะสว่างขึ้นบนท้องฟ้าทั่วโลก แก่นโลกที่แข็งตัวยังแปลว่าแผ่นเปลือกโลกจะหยุดการเคลื่อนที่ทุกที่บนโลกจะไม่มีแผ่นดินไหวอีกต่อไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีอย่างที่คิดเพราะการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกจะทำให้เกิดรอยเลื่อนบนพื้นผิวโลกและรอยเลื่อนนี่เองที่ทำให้เราขุดแร่ธาตุที่สำคัญได้ ถ้าเปลือกโลกไม่เคลื่อนที่อีกต่อไปการผลิตเชื้อเพลิงอาจมีความลำบากขึ้นมากราคาน้ำมันอาจสูงขึ้นคนส่วนใหญ่จะต้องเลิกขับรถจะมีจักรยานและม้ามากมายบนถนนบางทีอาจจะมีตัวลามะด้วย ภูเขาไฟก็จะหยุดปะทุเช่นกันถ้าแก่นโลกเย็นตัวลงแมกมาก็จะเย็นตัวลงด้วยผู้คนที่อยู่ใกล้ภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่ยังปะทุอยู่จะไม่ต้องกังวลมากอีกต่อไปแต่ก็มีข้อเสียในเรื่องนี้คือภูเขาไฟมีสสารและแร่ธาตุที่มีประโยชน์จำนวนมากทำให้ดินรอบภูเขาไฟมีความอุดมสมบูรณ์สูงซึ่งดีต่อการทำการเกษตร ดังนั้นจะต้องมีคนที่กินอาหารสังเคราะห์เพิ่มมากขึ้นพร้อมกับเกิดปัญหาใหม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารจากธรรมชาติคงมีเฉพาะคนรวยเท่านั้นที่สามารถซื้อแซนด์วิชมะเขือเทศและแตงกวาธรรมดาธรรมดาได้ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือการได้รับรังสีในระยะยาวซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างมากการได้รับรังสีมากขึ้นก็หมายความว่าความเสี่ยงในการเป็นโรคก็สูงขึ้นมากด้วยผู้คนจะต้องสร้างเกราะป้องกันพิเศษเพื่อป้องกันตัวเองจากรังสีดวงอาทิตย์ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปที่จะสามารถครอบคลุมได้หมดทั้งโลกดังนั้นเราต้องสร้างเกราะป้องกันแยกสำหรับแต่ละเมืองลองนึกภาพเมืองทุกเมืองที่อยู่ภายใต้โดมป้องกันขนาดใหญ่ดูสิ ในโลกกัมมันตภาพรังสีใบนี้ การเดินทางระหว่างเมืองจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในระบบขนส่งพิเศษเท่านั้น ผู้คนต้องสวมชุดป้องกัน คุณจะไม่สามารถไปเที่ยวชนบทได้อีกแล้ว ใครก็ตามที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหรือเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีเงินทุนมากพอ ก็จะถูกบังคับให้อาศัยอยู่ใต้ดินเพื่อป้องกันตัวเอง จะมีปัญหาเกี่ยวกับพืชและสัตว์ด้วยเช่นกัน สมุนไพร ดอกไม้และต้นไม้จะได้รับรังสีในปริมาณมาก และจะไม่สามารถผลิตดอกออกผลได้ สัตว์ในฟาร์มต่างๆ จะไม่มีหญ้าและฟางกิน นม ชีส และโยเกิร์ตจะขาดตลาด พืชก็จะมีปัญหาในการผลิตออกซิเจน สนามแม่เหล็กไม่เพียงแค่ปกป้องเราเท่านั้น แต่ยังปกป้องชั้นบรรยากาศของเราด้วย แก่นโลกที่แข็งตัวและการไม่มีเกราะป้องกันแม่เหล็กหมายความว่าลมสุริยะจะทำลายชั้นบรรยากาศในอีกไม่กี่ร้อยปี สิ่งแวดล้อมบนโลกจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มนุษยชาติจะไม่ออกไปเสี่ยงอันตรายภายนอกโดมป้องกันด้วยชั้นบรรยากาศเทียมอีกต่อไป ส่วนข้างในโดมเราไม่ได้มีแค่เมืองของเราเท่านั้น แต่ยังมีส่วนสุดท้ายของธรรมชาติที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ทะเลสาบ หญ้า ทุ่งหญ้า และดอกไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่นอกโดมจะกลายเป็นทะเลทรายที่ไหม้เกรียม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงไม่มีทะเล มหาสมุทรและทะเลสาบเลย นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันแห้งสนิท เพราะสนามแม่เหล็กหายไป เพราะการขาดการป้องกัน ดาวอังคารจึงสูญเสียชั้นบรรยากาศส่วนใหญ่ไป และลมสุริยะก็พัดพาความชื้นทั้งหมดไปด้วย แต่แน่นอนว่านี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆทฤษฎีเท่านั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อน และไม่มีใครบอกได้อย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ต้องกังวล โลกของเราจะไม่กลายเป็นดาวอังคารในเร็วๆนี้แน่นอน แก่นโลกเย็นตัวช้ามาก ซึ่งจะใช้เวลาอีก สองพัน ล้านปีหรือมากกว่านั้น ก่อนที่มันจะเย็นลงอย่างสมบูรณ์ ที่น่าประหลาดใจคือสนามแม่เหล็กของเราอาจจะไม่เสถียรแม้แต่ในปัจจุบัน ในซีกโลกใต้มีจุดที่มีสนามแม่เหล็กอ่อนอยู่ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าความผิดปกติของมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ อนุภาคที่มีประจุของดวงอาทิตย์ไหลผ่านจุดนี้ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหากับการโคจรของดาวเทียมเมื่อลอยผ่านมาได้ และยังมีสถานที่อื่นๆแบบนี้ทั่วโลก แต่โชคดีที่มันไม่ได้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับเราเลย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี